ผมว่าอีกสิบปีก็ก็ไม่ล้นตลาด
อืม
นะฮะ
ครับผม
มีความต้องการสูงมากในในประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยมา
อืม
มาดูแลมาปลูกองุ่น
อืม
ด้วยกันนะครับ คือการ การเปลี่ยนสายพันธุ์
นะคือการอยู่กับมันแล้วมันโอเคมันเรียนรู้มันได้นะ
ใช่ใช่ครับบางต้นก็ตายเลยหลังจากที่ตัด
อืม
ก็ตายพอตายก็ปลูกใหม่ นะเห็นไหมฮะ เริ่มต้นแต่ก่อนเนี่ยผมปลูกสามสิบพัน
อืม
สามสิบพันแล้วทีนี้พันธุ์ไหนที่มันไม่ดีไม่โอเคไม่ไม่ออกดอกออกผล
อืม
ซึ่งบางที มันอยู่มันโด่งดังจากต่างประเทศพอมาตกที่ประเทศไทย มันไปไม่รอดก็มี
ได้ได้อืม
นะฉะนั้นเนี่ย
มาต่อ
จะต้อง ค้นหาพันธุ์ที่พันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงแล้วก็ แล้วก็รสชาติดีที่ถูกปากคนไทย
ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์หวานหมดเลยใช่ไหม
พันธุ์หวานครับคนไทยชอบหวานกรอบ
อืมเออนะหวานกรอบนะไรเมล็ดหวานกรอบนะ
ไร้เมล็ด สไตล์คนไทยกินองุ่นหวานกรอบไร้เมล็ด นะฮะถ้ามีเมล็ด
อืม
จะจะหวานหรือไม่หวานก็ก็จะตกเกรดไปอีกเกรดหนึ่ง
นิดนึงนิดนึงเออเออ
ครับ และทีนี้ ถ้าไม่กรอบ หวานแต่ไม่กรอบก็ไม่ชอบอีก
อืมอืม
คนไทยชอบหวานกรอบ
หวานกรอบนะ
นะฮะซึ่งพันธุ์พวกนี้สามารถตอบสนองได้หมดเลย
พันธุ์ คนไทยสรุปว่าที่สวนเนี่ยไร่องุ่นเกศปรียานี่พันธุ์อะไรบ้างที่โดดเด่นที่คนไทยชอบอ่ะ
ที่คนไทยชอบอย่าง
ยอดนิยมยอดนิยม
ครับอย่างเช่นกาโลต้าอย่างเช่นบิ๊กพาเลทโซนทางโน้นแล้วก็ เอส สี่สิบแปด ลูกดำๆลูกโตๆที่ที่ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นนะฮะ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเป็นที่นิยมแล้วก็พันธุ์มิดไนท์ที่ว่าดกๆอยู่โซนทางโน้น
อืม โอ
โอ้หลายพันนะ
้หลายพัน
นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ อาร์ สิบหก
แล้วทำไมจำได้อะคนปลูกอะ
เออ
ผมปลูกเอง
เพราะว่า เรารู้เลยนะต้นนี้อยู่ตรงนี้พันธุ์นี้ชื่อนี้
ครับ
<laughs> อืม
นะ
ผมปลูกเองทุกต้นเลยที่ที่ control อยู่เนี่ยแม้แต่ภรรยาผมยังรู้จัก
ปลูกเองก็เลยจำได้จำชื่อได้
ครับจำชื่อได้หมดเลย
ภรรยาจำชื่อได้ไหมแต่ละพันธุ์เนี่ย
ภรรยาจำไม่ได้
โอ
ต้องต้องมาถามผม
้
นะ
<laughs>
ต้องมาถามผม
เพราะเราปลูกเองไงเราจะจำได้นะ
ครับ ครับแล้วผมเป็นคนคัดสรรพันธุ์
นี่ครับ คุณอธิปัตย์
ภรรยาจะจะไม่รู้นะฮะจะจะไม่รู้ในส่วนนี้ด้วย
หรือคุณทัก อืม เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่นี่เป็น young smart farmer ไหมอย่างงี้
ได้เลยอะรุ่นเนี้ย
เลยเลยอายุเลยไปหน่อยนึงแล้วฮะ
ฮะ เลยอายุสี่ห้ายัง เลยไปหน่อยนึง
ทาง ทางเกษตรอำเภอเขาจะให้ผมเป็น smart farmer แล้วทีนี้เอ่ออายุเกินไปหน่อยนึงก็เลยเป็นไม่ได้ตอนนี้ผมเขาก็เลยให้ผมไปเอ่อ
อืม
อะไรนะฮะที่ว่า
อ่า
ที่ว่าเป็นเป็น เทคโนโลยีอ่ะ
ครับอันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับครับ
ครับครับผม
ถ่ายรูปกับภาพสวยๆตรงพวงสวยๆสักรูปได้ไหม
ได้ครับ
พอดีผมมันยังไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้
ได้ได้อ่า
ไปไปตรงไหน ที่พวงสวยๆขอเวลานิดนะแป๊บเดียวไป
ตรง ไอ้ตรงตรงนี้ไหมฮะหรือว่าหรือว่า
ตรงไหนที่ที่กำลังสุกที่แบบใกล้เก็บอ่ะ
ที่กำลังสุกใกล้เก็บโซนทางโน้นครับ
ไปงานวิ่งมันวิ่งฝนมันตกหนัก เอาละครับ นี่ครับ ท่ามกลางสายฝนนะ เราใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุด
เอาเอาสีดำหรือว่าสีเขียวครับ
ฮะ
สีดำหรือสีเขียว
ไหนนะสีอะไรนะ เอาสีอะไร
อันนี้อันนี้เป็นองุ่นอันนี้เป็นพันธุ์สกาโลต้าเป็นองุ่นแดงแต่ว่ามันยังไม่เข้าสี
อันนี้พันธุ์อะไรครับ อ๋ออีกกี่วัน
ครับตัวนี้อีกอีกเป็นเดือน
เข้าสี อีกเป็นเดือน
ครับ
ไหนตรงไหนครับที่ว่าพวงสวยๆไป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 
คนสวยๆก็จะเป็นโซน สีดำโซนโน้นนะครับ
นี่ครับ ของคุณทักหรืออธิปัตย์เจ้าของสวนองุ่น ไร่องุ่นเกศปรียาอยู่อำเภอตะการพืชผล นี่กำลังเปิดให้ดูไอ้นี่สีอะไรครับ
อันนี้สีดำสีม่วงดำยังไม่สุกถ้าถ้าสุกจริงๆถ้าแก่จัดจริงๆอ่ะเขาจะออกดำครับ
อ่าขออนุญาตถ่ายรูป
นะฮะ
ครับครับ นี่แหละ เรียกว่าต้องปราณีตมากๆถึงจะขายได้ราคา
การห่อก็ก็ห่อไว้ ก็ห่อไว้
ทรงเหมือนเหมือนหัวใจเลยเนี่ยให้ดูดีๆเนี่ย
ครับ
<laughs> ต้นพวงเนี้ย
ห่อไว้เพื่อป้องป้องกัน
<laughs> อ่า
แมลงแล้วก็ให้ผิว
อ๋อการห่อใช่ไหมครับ
สีผิวเขา ครับ สีผิวเขาสวยครับใช่ครับ
สีมันสวยด้วยใช่ไหมครับ อ๋อขออนุญาตถ่ายรูปนะอ่ะเปิดหน้ากากนิดนึงเปิดแมสนิดนึงหนึ่งเสือบุ่มแดบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองโอเคอีกรูปรูป อีกรูปครับอีกรูปหนึ่งสอง
ครับ
สามโอเคครับ ไหนฮะองุ่นเขียว
ถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยองุ่นเขียวแต่ว่าไม่ค่อยดกในในในโซนทางนี้
อ๋อครับพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นพันธุ์ Autumn Gris
ฮะ
Autumn Gris ครับ
อ่าฟังไม่ค่อยออกผม
อะไรนะฮะ
ไม่ได้ปลูกองุ่นก็เลยฟังยาก
ครับ
อ่าถ่ายรูปนิดนึง ด้วยความภาคภูมิใจเลยพี่น้องเกษตรกรหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่ไปลงในเกษตรก้าวไกลนะครับคุณคุณอธิปัตย์ครับ เยี่ยมครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอช่อง YouTube ผมด้วยนะเกษตรก้าวไกลไปด้วยกัน
ครับผม ครับ
นี่เขาก็มีช่อง YouTube นะฮะชื่อช่องชื่อช่องเผื่อเพื่อนๆกดติดตาม
เอ่อ ช่องสวนองุ่นเกตปริยาครับ
อ่า
เป็นเป็นช่ององุ่นที่ให้ความรู้เทคนิคการทำองุ่นโดยเฉพาะเลยนะฮะ
อืม เพื่อนๆไปกดกดติดตามได้เลยครับ
ครับครับผม
ถ้าอยากรู้เรื่ององุ่นนะ
ครับ
เราต้องช่วยเหลือกันครับพี่น้องเกษตรกร อ่ะไปตรงไหนต่อครับ
แล้วโซนโซนทางโน้นต้องต้องลาดอนุญาตรอดนิดนึงนะครับ
อ้าว รอดหน่อยรอดหน่อยรอดหน่อย โอ้ยโอ้ยก้มลำบากเลยอายุเยอะเนี่ย อุ้ยน้ำลงพอดี นี่พันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นพันธุ์บิ๊กเพเลต
ฮะ
พันธุ์บิ๊กเพเลตครับเป็นองุ่นเขียว
โอ
ซึ่งตอนนี้ตอ้นนี้ใกล้จะสุกแล้วเริ่มเริ่มจะออกเหลืองๆแล้ว
ครับ ครับครับครับ
นะฮะ
แกะไม่ต้องหมดก็ได้ครับผมกลัวเดี๋ยวเพื่อนๆกันหน้าใหญ่รอผม
อ๋อ
คณะคนเดียว
ครับเอาอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> โอ้โหไอ้นี่อะไรครับเนี่ย
บิ๊กเพเลตครับผม
โอ้โหหวานไหมเวลาสุก
หวานกรอบครับ
ไร้เมล็ดใช่ไหม
ครับไร้เมล็ดโดยธรรมชาติเลยตอนนี้
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ครับผม
ไปปิดได้เลยครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ภรรยามามาไล่ปิดอีกที
โอเคโอเคไป เอ๊ะทำไมชื่อสวนว่าเกตปรียาครับ มีที่มาที่ไปยังไงฮะ
ครับ เอ่อเกตเป็นภรรยาปริยาเป็นลูกสาวครับ
โอ้เกตนี่คือชื่อภรรยา
เกตครับผมใช่ครับ
ปรียาคือชื่อลูกสาว
คือลูกสาวฮะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เอา เกตเกตปริยาก็คือเอ่อทางแม่กับลูก
อ่าอ่า
นะฮะ
รวมกัน
รวมกัน
โอ้โหแล้วไม่ชื่อพ่อไม่มีอ่ะดิ
ไม่มี
<laughs> โอ้โหสุดยอดคุณพ่อเลย
ครับครับ
Family Man Family Man นี่ฮะครับ มีอะไรจะสื่อสารถึงเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรบ้างครับ อ่า
เอ่อเรื่องของการปลูกองุ่นนะฮะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพืชที่ทำยากนะฮะ
อ่าเรื่องการปลูกองุ่นก็ได้ ครับครับ
จะว่ายากก็ไม่ใช่จะว่าง่ายก็ไม่ใช่มันจะมีเทคนิคของการทำมีรายละเอียดขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ
อืม
ค่อนข้างจะจะเยอะแต่ถ้าเราเข้าใจเขานะฮะ
อ่า ครับ
ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ
อืมอืม
องุ่น ผมว่าอีกสิบปีก็ก็ไม่ล้นตลาด
อืม
นะฮะ
ครับผม
มีความต้องการสูงมากในในประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยมา
อืม
มาดูแลมาปลูกองุ่น
อืม
ด้วยกันนะครับ
ครับ
ซึ่ง การทำนี่ก็อยู่ใน YouTube ของผมเนี่ยก็ก็สามารถที่จะสอนในในเรื่องของการขั้นตอนการทำอยู่
อ่า ครับ กรณีที่พี่น้องเกษตรกรอยากจะมาศึกษาดูงานนี้ติดต่อยังไงครับผม นอกจากดูในช่องทางอ่า
ติดต่อ
Facebook YouTube เบอร์โทรบอกได้ไหม
ก็จะก็จะมี YouTube นะฮะมี YouTube ช่องสวนองุ่นเกศปรียาแล้วก็ทาง Facebook ก็จะเป็นเพจสวนองุ่นเกศปรียาแล้วก็เฟซส่วนตัวก็จะเป็นอธิปัตย์บุษบาลนะฮะแล้วก็
เป็น อ่า
ติดต่ออีกทางหนึ่งก็คือเบอร์โทรนะฮะ
เบอร์เบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์ แปด สอง สองสาม
ครับ
หนึ่ง เก้า ห้า สอง หกครับผม
ครับผม
นะฮะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับทีนี้อย่างธกสก็มาสนับสนุนเนี่ยมีอะไรจะพูดถึงบ้างไหมครับ
ในส่วนของธกสก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะเพราะว่า เป็นที่พึ่งในเรื่องของเงินทุนนะฮะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทางธกสเนี่ยได้แนะนำ
<laughs> อ่า
โครงการดีๆนะครับโครงการดีๆที่จะ
อืม
ช่วยลดต้นทุนของของเกษตรกรนะฮะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ธกส ท่านก็แนะนำให้ ใช้โครงการ Green Bond นะครับซึ่งเป็น โครงการ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ นะฮะแล้วก็ได้มาติดตามผลงานได้มาเยี่ยมชม
อืม ครับผม
อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับไม่
อืม
ไม่ทิ้งเกษตรกรให้
<laughs>
ให้เวิ้งว้างให้ให้โดดเดี่ยว
ครับ
นะครับในอย่างเงี้ยต้องต้องขอขอบคุณในส่วนของธกสสาขาคำเจริญ
ครับผม คำเจริญ
ครับสาขาคำเจริญที่อำเภอตะการพืชผลเนี่ย
อ่า
นะฮะเป็นอย่างสูงเลยครับผม
ครับผม ได้ครับได้ครับโอ้โหนี่เป็นเรื่องราวที่สุดยอดมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เห็นหน้าตากันเลยสองคนเนี่ย <laughs> อ่านี่นี่นี่ ยอดเยี่ยมเลยครับคุณคุณทักใช่ไหม
ครับผม ครับผมครับ
ผมลุงพรนะลุงพรเกษตรก้าวไกลวันนี้ผมชื่นชมยินดีมากเลยผมเนี่ยตั้งใจที่จะมาอำเภอตระการพืชผล
ครับ ครับ
นอกจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์แล้วเนี่ยตระการพืชผลฟังดูมันเป็นมงคลมากเลยนะ
ครับผม
อำเภอเนี่ยยังไงก็ขอให้ทำองุ่นเนี่ย
ครับผม
มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็เป็นเป็นที่พึ่งพาของพี่น้องที่ก็สนใจด้วยนะ
ก็ ครับผม
ครับผมโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับครับ เอ่อก็อยากจะ กดไลค์กดแชร์นะฮะในส่วนของเอ่อช่อง
ครับผม
YouTube นะครับไปติดตามไปรับชมกันนะฮะมีเทคนิคอะไรดีๆต่างๆมากมายอยู่ในนั้นนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้ ในส่วนของเอ่อ ความรู้เกี่ยวกับการดูแลองุ่นนี่แหละนะฮะหรือว่าอยากจะ
ครับ
สอบถามในเรื่องของการปลูกองุ่นก็ติดต่อมาได้ยินดีให้คำปรึกษาครับผม
ยินดี ขอบพระคุณมากวันนี้
ครับครับผมครับ
สู้ๆนะครับสวัสดีขอบคุณครับผมยกมือไม่ได้นะโทษที <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับผม ครับ
นี่เป็นเรื่องราวที่สุดยอดของพี่น้องเกษตรกรไทยมากๆเลยครับเชิญทางนู้นเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย นี่ฮะ ก็นี่ครับเพื่อนๆครับ มาศึกษาดูงานกันได้ครับถ้าเกิดสนใจเนี่ย มาได้เลยจะประสานทางธกสมาด้วยก็ได้ใครที่เป็นลูกค้าธกสอยู่ เต็มที่เลยผมคุยกับทางผู้จัดการสาขาแล้วครับ หรือติดต่อคุณอธิปัตย์หรือคุณทักโดยตรงก็ได้ครับเป็นคนที่มีจิตใจยอดเยี่ยมฮะจากที่ผมได้สัมผัสในเวลาเกือบ สองสามชั่วโมงนี่แหละฮะครับผมเพื่อนๆครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวนะเพื่อนๆระหว่างนี้ ผมพาไปดูทีละร่อง นี่นะ ฝนก็ตกนิดหน่อย นี่แหละครับ ประมาณนี้เลย ก็มาชื่นชมยินดีกันได้ครับ
ผมเดินไปแป๊บเดียวครับเดินไปเดิน ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ยอดเยี่ยมครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับนี่คุณแมวแล้วก็คุณแทนครับ <laughs> สุดยอดเลย เข้าถึงพี่น้องเกษตรกรที่ยอดเยี่ยมมาก นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บสัมภาระ นี่ครับ ก็เพื่อนๆมากันเยอะครับหลายคนอยู่ ขอบคุณและสวัสดีนะครับทุกท่านเลยขอบคุณธกสสาขาคำคำเจริญจะไม่ที่นี่ก็เรียก คำเจริญ
คำเจริญจ้ะ
อ่านะ
อันนี้ของใคร
นี่ครับ เฮ้ย นี่ก็ผู้จัดการผู้จัดการสาขา สวัสดีครับผู้จัดการขอบคุณมากเลยวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ นี่ครับหัวหน้าหน่วยสวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกท่านเลยฮะ นี่ครับ สวัสดีครับ
นี่เอา